เห็นมันกระตุกไปสวัสดีค่ะอันนี้นะคะฝีมือกอบนะคะ เราจะมาชิมกันนะคะว่าอร่อยไหมนะคะ
แซ่บบ่
อร่อยอร่อย ไอ้ที่ฝีมือจะลองเลย ได้อยู่ได้อยู่ไม่น้อย ข้าวเหลือนะคะไม่อยากทิ้งนะคะ อุตส่าห์เอาเขาเยี่ยมแม่มาค่ะคาชิก้าถึงไหนก็พอ แต่บุมือก็เห็ดเขา ตอนนี้เราต้องแบบ ข้าวจานอาหารทุกอย่างแล้วนะคะ อือหืออืม ฮ้อน
อืม
ฮ้อน
เขาเอาเนาะฝนตกก็บ่ตก
เออไม่ว่าไม่ติดตกอยู่นะ
ตกลืมอ่ะ
มันนี่นะตะแรง
ตกมือเช้า
ดึกๆหืมเราทำงาน ไม่ขี่รถยนต์ไปปะ เบอร์ยังไปถึงไหน ไกลปะ
ไปที่
ไปกิโล ไปทางไหน ไปสมัครคนไหนปะทุกคนเห็นไปสมัครน้ำปกติไปสมัครต้องไปสมัครกันนะ
จักบ่รู้คือกัน
เขาส่งให้หรือเปล่า
บ่แม่น
ทำไมก็ได้หรอ ไหนต้อง
เฟซบุ๊กนะ
ได้ถึงไหมปะ
หรือว่าที่ถึงเขา
อืม
ทุ่มนะ
ทุกประวัติแบบ อืมฮอน ฮอนค่ะ แซ่บนะคะอร่อย
กินให้เบิดเด้อ
บอกเพิ่นว่าอยากสดน้ำฮ้อนๆไหนน้ำ
น้ำแห้งแล้ว
ไหนน้ำเบิ่งดูค่ะ อันนี้มื้อที่สี่นะ ของการมาอยู่ อันนี้วันที่สี่นะคะ
มื้อที่ห้าสิได้กินข้าวที่ดอก
<laughs> ว่าเป็นตาย่ายได้เว้ยมื้อที่ห้าได้กินข้าวแต่ดอก
มื้อที่สี่ข้าวต้ม
มื้อที่สี่ข้าวต้มแล้วนะคะ
เพิ่นก็มีให้เสียโต๊ะ
โอ้ย เป็นตาสร้างค่ะ
รีบกินรีบกิน
หน่อย เมื่อกี้นะคะ เกิดซึก
ซึกหยัง
เกิดซึกตีกัน
นางพันธุรัตน์บ่
อืมบ่อย
แล้วก็พระอภัยมณี
<laughs> ไม่ใช่ เธอเป็น เธอเป็นยังวะ
พระอภัยพระอภัยมณีกับนางนางยักษ์
<laughs> ว่าแม่น
นางยักษ์บ่แม่น
หาบอกยังไงแบบฉันเป็นนางหยักอู้ยุงเข่า จังกล้าเปล่า เจ้าของหรือเปล่า
ประตูครับเป็นตะพังไหน
หาของเขาอยู่
นะ หากระเฮ็ดแล้ว
อืม ขับพิษกันนะปิดเตอร์มันละฮักนะฮักเคิงนะ อืม อืม กรอบ หาม่างของเขา
เออมั้ง
อู้เดี๋ยวก็หัก
อืม นี่เป็นแนวนี้บ่ โอ้ยสายไฟ นี่สายปลั๊ก
อะไรของเขา ไม่เห็นเหมือนเราเห็นเองหมดนะ เบิ่งค่ะ หาม่างของเขาบ่ได้มีเวียกมีซานเฮ็ดหยัง
เอาเนาะ
หาแงะหางะ หอ ที่ลึก จักบาทซะบ่
บ้าน เร็วกับมาได้
เจ้าของหาแลล่างเจ้าของเป็นคนเฮ็ดเจ้าของเป็นคนล่างแหละเนาะ
สะอ่อน
<laughs>
สะอ่อน
แบ่งเป็นคนกิน
อย่าอาบน้ำนอนอ่อนนะ
อืม ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ